ตอนที่หกสิบสอง เจ้าช่วยข้าใส่ใจสถานการณ์ภายในจวนต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องจับตากลุ่มคนที่เพิ่งคัดเลือกเข้าเรือนมาครั้งที่แล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ ข้าสั่งให้เจ้าหยุด เอ๊ะ ผู้ใดมาตะโกนอยู่ในสวนน่ะ เออ เสียงนี้ นายน้อยเจ้าค่ะ ก่อนนั้นนายน้อยกับคุณหนูห้ากลับไปเยี่ยมบ้านเกิดกับหลางอี้เหนียงผู้เป็นมารดาเพิ่งกลับจวนมาไม่นาน ดังนั้นคุณหนูจึงยังไม่เคยพบปะพวกเขาเจ้าค่ะ เป็นแบบนี้นี่เอง เราออกไปดูกันเถอะ ฮะ ข้าให้เจ้ามาเรียนศิลปะการต่อสู้ เพราะเห็นเจ้าอยู่ในสายตา ใครให้เจ้าหนีไปฮะ เออ ข้านายน้อย ข้าน้อยมีกิจต้องออกไปจากจวนจริงๆ กลับมาเมื่อใด ข้าน้อยค่อยมาเล่นเป็นเพื่อนท่านอีกนะครับ เอ๊ะ ฮะ เจ้าเป็นใคร กล้าได้ยังไง มาขวางข้า เออ ข้าเป็นเจ้าของเรือนเลี่ยวเซียง เป็นพี่สามของเจ้า ฮะ พี่สามแล้วไง ข้าแค่สั่งสอนคนรับใช้ที่ไม่เชื่อฟังเท่านั้นเอง เออ เจ้าจำเอาไว้นะ เซียวเฟยคือคนของข้า ข้าคนเดียวเท่านั้นที่จะแตะต้องเขาได้ หากเจ้ายังกล้ารังแกเขาอีก ข้าก็จะไม่เกรงใจ เออเออข้าอยากได้อะไร ท่านแม่ก็จะให้ข้า ไม่สนหรอกว่าเขาเป็นคนของเจ้าหรือไม่ ถ้าข้าอยากได้เขา แล้วจะยังไงล่ะ วันนี้ข้าจะแตะต้องเขาให้ได้ เจ้าคอยดู เก่งจริงก็ลองตี เอ๊ะเนี่ยเจ้าเจ้าตีข้า เจ้ากล้าตีข้าหรือนี่ ตีแล้วเป็นไงล่ะ เออเอ้ย เจ้ารังแกข้า ข้าจะไปฟ้องท่านแม่แน่นอน เจ้า เจ้าคอยดูเถอะ เอ๊ะฮ่าวเอ๋อ คารวะพี่สาม พี่สามอย่าโกรธฮ่าวเอ๋อเลยนะเจ้าคะ เขายังเด็กยังไม่ประสา ข้าขออภัยพี่สามแทนเขาด้วยเจ้าค่ะ เขายังเป็นเด็ก ข้าย่อมไม่ถือสาเขาแน่ เพียงแต่เขาทำผิดก็ต้องยอมรับ การกระทำของตัวเอง น้องห้าปกป้องเขาไม่ได้ตลอดเวลาหรอก ใช่ใช่ใช่ ว่ากันว่าหลันอี้เหนียน ไว้พระไหว้พระอะไรวะ ว่ากันว่า หลานอี้เหนียนไหว้พระตลอดทั้งปี จิตใจอยู่ในความสงบชายาอ๋องอี้จึงเห็นอกเห็นใจพวกเขาแม่ลูกเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตาม เด็กสองคนนี้ คนหนึ่งอวดดีไม่มีมารยาท อีกคนขี้ขลาดวิตกกังวล ดูท่า ชายาจะตั้งใจเลี้ยงให้เป็นแบบนี้ ตอนที่หกสิบสาม เสี่ยวเฟย เมื่อกี้เขารังแกเจ้า เหตุใดเจ้าถึงไม่ตอบโต้ เออ เขา เขาเป็นเจ้านายขอรับ เขาเป็นเจ้านายของผู้ใด หากวันหนึ่งข้าถูกคนที่เจ้าเรียกว่าเจ้านาย จี้และด้วยดาบ เจ้าก็จะเพิกเฉยเช่นนั้นหรือ เจ้ายังไม่เข้าใจความหมายของคำว่าเจ้านาย เอ๊ะ ข้าไม่ ไม่ใช่เช่นนั้น เสี่ยวเฟยต้องปกป้องคุณหนูสุดชีวิตแน่นอนขอรับ ลองคิดทบทวนถึงคำพูดของข้าตอนที่เจ้าเข้าจวนมา หากเจ้ายังไม่เข้าใจอีก การที่ข้าอุตส่าห์ลำบากเก็บเจ้าไว้ข้างกายก็ไร้ความหมาย ข้า ข้าเข้าใจแล้วขอรับ ข้า ข้าเพียงแต่เกรงว่าจะสร้างปัญหาให้คุณหนู <sighs> เอาอย่างนี้ วันนี้เราไปเฉินหนานด้วยกัน ตลาดชานเมือง คุณหนู ขนมร้านนี้มีชื่อเสียงมากเจ้าค่ะ นานๆทีจะมีลูกค้าน้อยเช่นนี้ ข้าไปซื้อให้คุณหนูสักสองสามก้อนนะเจ้าค่ะ เช่นนั้นก็ซื้อมาให้มากหน่อยเถอะ จะได้พากลับเรือนให้ทุกคนได้ลองชิม อืม เจ้าค่ะ ช่วงนี้เสี่ยวเฟยไปชานเมืองเพื่อให้อาหารและฝึกสุนัขทุกเช้า เมื่อสักครู่ที่ไปดูมา สุนัขพวกนั้นไม่เพียงแต่ลักษณะเลิศ ทั้งยังได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดี ไม่น้อยไปกว่าสุนัขทหารของฉันที่ได้รับการฝึกฝนเมื่อชาติที่แล้ว ฮึ บางทีอาจเป็นไปได้จริงๆที่จะจัดตั้งทีมสุนัขทหารขึ้นมาสักทีม เอ๊ะ ฮะ บางทีมีเรื่องบางเรื่องสามารถถามจากเขาได้ พอดีเลยยังมียาสำหรับสอบปากคำนักโทษอยู่ในอวกาศ ตอนนี้ ปลอดคนเป็นโอกาสเหมาะที่จะลงมือ เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ ทำไมหรือ เดี๋ยวข้าจะไปไหนมาไหนต้องรายงานเจ้า ใครสนใจว่าท่านจะอยู่ที่ไหนกันเล่า แต่ท่านทำลายแผนการของข้า ข้าน้อยคารวะชายผู้สืบทอดขอรับ ฮะ